แล้วถ้ามีการเหม่อลอยความจำหายไปชั่วขณะหนึ่งล่ะคะ เป็นแบบหลังจากเหตุการณ์สูญเสียคนรัก ภาพจำยังอยู่ในหัวนะครับ อันนี้เป็นปฏิกิริยาทางจิตใจของร่างกายเราได้นะฮะ เวลาเจอเหตุการณ์ที่มันอารมณ์ท่วมท้น เช่น อารมณ์มันเศร้ามาก มันดิ่งมาก มันโกรธมาก มันกลัวมากๆนะครับ สมองจะเข้าสู่เรียกว่า fight or flight or freeze mode นะครับ ลักษณะนี้เป็น freeze mode ก็คือว่าเหมือนร่างกายคุณ shut down ไปเลย คือสมองคุณ shut down ไปเลยเหมือนราวกับว่าคุณถอดปลั๊กออกจากตัวเองนะครับ มันก็ทำให้เหมือนเหตุการณ์ตรงนั้น ความทรงจำนะเหตุการณ์ตอนนั้นเลยเนี่ยอาจจะทำให้ลืมเลือนไป นะครับ หรือบางอย่างถ้าความทรงจำมันน่ากลัวมากจะฝังในหัวเราเลยนะครับ แล้วก็อารมณ์ในตอนนั้น มันอาจจะท่วมท้นมากเกิน หรือมันไม่รู้สึกอะไรเลยชาไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ร่างกายเรารู้สึกว่าเราเนี่ยไม่อยู่ในปัจจุบัน เราเหมือนหลุดออกจากตัวเองเพราะเราถอดปลั๊กนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถ process ความทรงจำ process ข้อมูลในหัวเราได้นะครับ อันนี้เป็น freeze mode ของสมองเราเพื่อป้องกันไม่ให้เราเจอกับอารมณ์ที่ท่วมท้น นะครับ ที่สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับ อย่างที่ คอมเมนต์นี้บอกก็คือว่ามันสูญเสียเป็นการสูญเสียคนรัก เป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญในชีวิตนะครับ ก็กระตุ้นให้เกิดแบบนี้ได้ หรืออาการเป็น panic ก็ได้นะครับ panic ตอนที่เป็น panic มันน่ากลัวมากๆ มันอาจจะเกิดลักษณะประมาณนี้ได้ หรือนะฮะเป็นอาการ ptsd นะครับ ptsd คือเหตุการณ์ที่เจอเหตุการณ์ที่รุนแรงนะครับ เช่นเราอยู่ในเหตุการณ์กราดยิงหรือว่าเหตุการณ์แบบโดนข่มขืนนะครับ ร่างกายเราเข้าสู่ freeze mode ได้ เราก็ถอดปลั๊กออกจากตัวเอง เพราะว่าตอนนั้นอารมณ์มันรู้สึกเยอะมากท่วมท้น เรา handle กับอารมณ์นั้นไม่ได้ แล้วก็ disconnect ออกจากตัวเองนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ แล้วก็ทีนี้ถามว่าถ้าเป็นอาการเนี้ยทำยังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกก็คือใช้วิธี grounding นะ grounding เทคนิคก็คือการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อทำให้เรากลับมาอยู่ในปัจจุบัน คือเราถูกดึงออกจากตัวเองใช่ไหมเราใช้ประสาทสัมผัสดึงให้เรากลับมาอยู่ตัวเองนะครับ เช่นเราบีบมือตัวเองก็ได้นะ บีบมือเราหยิกตัวเองก็ได้นะฮะ หรือเราใช้เทคนิคเรียกว่า 5 4 3 2 1 นะครับ ก็คือสมมติเรามีอาการตอนนี้ปั๊บเราก็ดูในห้องนี้มีอะไรสีขาวบ้าง 5 อย่าง นะฮะใช้การมองเห็นใช่ไหม การมองเห็นแล้วก็จะเป็นการได้ยิน เราได้ยินอะไรทั้งหมด 4 อย่างตอนนี้นะครับ แล้วก็เป็นการสัมผัสก็ได้ ตอนนี้ร่างกายเราสัมผัสอะไรอยู่ทั้งหมด 3 อย่างนะครับ อย่างต่อไปเป็นการ รับรสก็ได้ ตอนนี้เรารับรสอะไรทั้งหมด 2 อย่างนะครับ อย่างต่อไปเป็นการดมกลิ่น ตอนนี้ได้กลิ่นอะไรทั้งหมด 1 อย่าง เราถามตัวเองด้วยคำถามประมาณนี้นะครับ ให้เรากลับมาอยู่ในปัจจุบันนะครับ หรือเราใช้วิธีการฝึกหายใจก็ได้นะครับ หายใจเข้าออกช้าๆนะครับ มันก็ทำให้ระบบประสาทมันทำงานช้าลง นะครับ หรือเราคุยกับตัวเองก็ได้นะครับ ว่าตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว ตอนนี้ไม่ได้แบบเกิดเหตุการณ์ตรงนั้นแล้ว เราอยู่นอกเหตุการณ์ตรงนั้นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะช่วยได้นะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือถ้าอาการมันเป็นเยอะจริงๆ ก็ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ เป็นนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ก็ได้ครับ